ครับขอบคุณนะอาจารย์ท่านอาจารย์แก้วสรรนะฮะ ก็สวัสดีครับทุกท่านที่มาสละเวลาใน บ่ายวันอาทิตย์นะฮะ มาร่วมกันใน วันนี้ ผมไปให้เร็วก็แล้วกันนะฮะเพราะเห็นเวลามีน้อยนะครับ ถ้าเวลาเกินช่วยบอกด้วยนะครับ ก็
บอก พอบอกแล้วหยุดไหมอาจารย์
หยุดเลยผมขอหนึ่งนาที เพื่อเพื่อจะได้ร่อนลงก่อนนะฮะ ก็ผมเอาเอกสารที่ท่าน อุดรตันติสุนทรเนี่ยท่านไปดูญี่ปุ่นปฏิรูปการเมืองเนี่ยนะฮะ ซึ่งตอนท้ายเนี่ยเขียนว่ามีสสหนุ่มนะฮะของญี่ปุ่นเนี่ยได้เสนอแก้ไขกฎหมายเลือกตั้ง โดยให้การกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งเป็นคดีอาญา ผู้ทำผิดกฎหมายเลือกตั้งต้องถูกจำคุกนะฮะรวมทั้งญาติและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องหลังจากแก้กฎกฎหมายเลือกตั้งดังกล่าวแล้ว ก็ทำให้นักการเมืองเขา ดี ทั้งหมดเลยนะฮะได้คนดี